ตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับน็อตยึดเพลาสวิงอาร์มของ ZX10R นะครับ ก็คือเราจะมาครอบตัวหัวน็อตตรงนี้นี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมไดสีดำตัวนี้จะเป็นตัวคุมหัวน็อตอย่างดีเลยนะครับเอาไว้คุมหัวน็อตตัวเมีย มี2ฝั่งนะครับ ซ้ายขวา1ชุดนี่ดูจะทำใส่ให้ดูนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี แกนขยายใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่น็อต ร้อยเข้าไป แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงนี้แค่นี้เอง นะแล้วก็ประแจไข พอยึดให้อยู่นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในรูได้เลย แล้วก็ขันให้ตรงกลางมันเบ่งนะครับ เพื่อขยายรัดกับตัวแกนเพลาให้แน่น เรียบร้อยครับ แค่นี้เองประกอบง่ายๆนะครับ สวยๆเลยนี่เลย ฝั่งซ้ายนะครับ มาดูฝั่งขวา นี่นะ ซ้ายขวาเลยนะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ ง่ายใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ของดีบอกต่อสำหรับ ZX10R และ ZX10RR นะครับ